เรามาทายไดโนเสาร์กันทายถูกไหม
เลยเนี่ยว่า จะลองจับคอว่ามันยาวรู้ไหม
ครับนี่คือไทแรนโนซอรัสเล็ก สวัสดีครับทุกคน วันนี้จีโน่กับเจด้ามีเกมอะไรมาเล่นเอ
ใคร่เนเสาร์อีกแล้วครับ
ย เรามาทายไดโนเสาร์กันอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ป๊าป๊าจะให้จีโน่กับเจด้าทายว่าไดโนเสาร์ที่ป๊าป๊าใส่ไว้ในกล่องเนี่ยมันเป็นตัวอะไร
Okay.
โดยที่จีโน่กับเจด้าจะมองไม่เห็นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วใช้มือจับดูว่ามันเป็นตัวอะไร เอาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
Okay.
ใครจะเริ่มก่อน เอาเป่ายิงฉุบกัน
ถ้าใครชนะคนนั้นได้เริ่มก่อนนะทุกคน
โอเคครับ
Okay.
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เจเอาใหม่เอาใหม่จะได้ขี้โกง
ยันยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
โอเค เจด้าแพ้ให้จิโน่ทายก่อน จีโน่ทายก่อนครับ เอาจีโน่เริ่มก่อนเอาตัวอะไรดีนะ เอาตัวนี้ดีกว่า อ่า
ตัวอะไรอ่ะ
จีโน่ทายครับ ตัวอะไรเอ่ย
แบคคิโอซอรัส
ไม่ใช่ตัวอะไร
พาราโซโลฟัส
พาราโซโลฟัสใช่ไหม โอเค มันเป็นไดโนเสาร์กินอะไรครับ
พืช
ไดโนเสาร์กินพืชโอเค
ไม่ได้กินเลยนะคะ ไม่ได้กิน
จีโน่ทายผิดหนึ่งตัว
ไม่ได้กิน ไม่ได้กินพืชแต่ไม่ได้ตุ๋ย
ต่อไปเจด้า
เยอะ
ให้เจด้าจับ
Okay.
น้องให้ได้
อ้าว ตัวนี้คือตัวอะไรครับ อ้าวเจด้าลองจับดูซิจีโน่ห้ามบอกน้องนะ
ตัวอะไร ตัวอะไรมันดุกดิก
อ่า ตัวอะไรคะ
ตัวอะไรมันดุกดิกเนี่ย
ตัวอะไร มันคือไดโนเสาร์พันธุ์อะไรคะ
ไทรเซราทอปส์
โอ้ เก่งมาก ไหนมาดูซิเพื่อนๆดูซิไทรเซราทอปส์ไหม
ไทรเซราทอปส์จริง
โอ้ไทรเซราทอปส์ต่อไปจีโน่เจด้าได้หนึ่งคะแนนแล้วครับ ต่อไปจีโน่ไดโนเสาร์พันธุ์อะไรเอ่ย
น้องหมิว
เจด้ารู้ไหม
สเตโกซอรัส
โอ้โห เก่งมากสเตโกซอรัส
ก็เห็น
นี่ไง เหมือนตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
ก็เห็นหนามมันแทงโลกไงน้องก็รู้ว่าน่ะสิ
เอ้สเตโกซอรัสต่อไปเจด้า เจด้าตัวไหนดีนะ ตัวนี้โอเคให้เจด้าจับจีโน่ห้ามบอกน้องนะ
รู้เลยนะ ตัวอะไร ตัวอะไรมันจะกินเนี่ย
เอาลองดูสิ จับแล้วบอกเพื่อนๆสิ
ตัวอะไร คอยาว ก็
มันชื่ออะไรเอ่ย
เออไม่รู้
ชื่ออะไรคะ รู้ไหม
ไม่รู้
ทายถูกไหม
อยู่ไหนเนี่ยว่ะจะลองจับคอว่ามันยาวรู้ไหม คอยาวแล้วก็มีปากเล็กคือ
ชื่ออะไร มันชื่ออะไรเอ่ย
อะไรเอ่ย
รู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ ไม่รู้แสดงว่าทายไม่ถูกจีโน่บอกน้องเลยครับมันคือพันธุ์อะไร
พันธุ์อเพโทซอรัส
อะแพโทซอรัส
อเพโทซอรัส
อ่าอะแพโทซอรัส
ได้อยากทาย
มันมีคอยาวมันมีมันมีหลายพันธุ์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทำไมตัวนี้คืออะแพโทซอรัส
ก็หางยาวไงครับ
หางมันยาวเหรอครับ
Okay.
แล้วถ้าเป็นตัวนี้ล่ะ มันต่างกันตรงไงเนี่ย มันต่างกันยังไง
อะ
อันนี้คือ
ไบโทซอรัส
แล้วมันต่างกันยังไงครับ
อะแพโทซอรัสมีหางยาวนอกเส้น
หางยาวเลยใช่ไหม
Okay.
ใช่ครับ
อืม อย่างนี้นี่เอง โอเค เอาต่อไปจิโน่ทายครับ เอาอย่าให้กล่องเลื่อนลูก ต่อไป
เยอะเออ
เอาจิโน่จิโน่ลองทายดู ตัวนี้คืออะไรไดโนเสาร์พันธุ์อะไรเอ่ย
แอคิโรซอรัส
แองคิโลซอรัส รู้ได้ไงว่าเป็นแองคิโลซอรัส
ก็จับลูกตุ้มมันดูสิ
มันมีหางเป็นลูกตุ้มเลยใช่ไหมครับ
เหมือนมะพร้าวด้วยครับ
โอ้มันเป็นหางเป็นลูกตุ้ม แล้วก็หลังมันแข็งมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับ มันเหมือนหางมันเหมือินหางมะพร้าวเลยค่ะ
ยังไงครับน้องๆ ดูส โอเคเอาต่อไปเจด้า เอาเจด้าต่อไปค่ะ
ตัวอะไร
ตัวอะไรคะ จับสองมือก็ได้ จับถึงไหม
จับไม่ถึง
อ่าจับไม่ถึงก็จับมือเดียว ตัวอะไรเอ่ย
แบคคิโอซอรัส
ใช่เหรอ มันคืออะไร
ใช่
มันคืออะไร
ทีเล็กตัวลูก
มันคือทีเล็กใช่ไหมครับ
ตัวลูกนะ
ชื่อเต็มมันคืออะไร
ทีไทแรนโนซอรัส
ไทแรนโนซอรัสอะไร
เล็ก
อ่าไทแรนโนซอรัสเล็ก โอเค น้องๆ หลายคนรู้จักใช่ไหมครับ นี่คือไทแรนโนซอรัสเล็ก
แต่อันนี้ตัวโตนะ มันตัวโตกว่าตัวลูก
ใช่ มันเป็นมันก็คือทีเล็กใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าต่อไปกิโน่อ่ากิโน่ทายครับ ต่อไปตัวอะไร ตัวสุดท้ายแล้ว
แรปเตอร์
Raptor โอ้โห จีโน่ทายถูกด้วย Raptor มันมีกี่แบบครับ มีหลายแบบเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มันมี raptor อะไรบ้าง
ทั้งเวโลซีแรปเตอร์ ทั้งยูทาแรปเตอร์
แล้วก็มีอะไรอีก โอวีแรปเตอร์เลยใช่ไหม
โอวีแรปเตอร์
โอเค วันนี้ เราเล่นเกมกันแค่นี้พอนะ โอเคไหมครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาถ่ายรูปไดโนเสาร์กันนะครับ โอเคไหม
โอเคครับ
คลิปนี้จีโน่กับเจด้าขอลากันไปก่อน ฝากน้องๆ
กดกระดิ่ง กด subscribe ให้โน่กับเจด้าด้วยนะครับ
แล้วก็กดแชร์กดไลค์ให้จีโน่กับเจด้าด้วยนะครับ
คลิปนี้เจด้ากับจิโน่มา มาโชว์มาโชว์ทายในเสากันนะครับ
Okay.
จีโน่กับเจด้าขอลากันไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย.